ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ฉันจะมีบ้านหลังใหม่ สุดยอดไปเลย นี่คือบ้านที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของฉันเลยนะ โซฟาชุดใหม่วิ่ง ดูตรงนี้สิทุกคน นี่ตรงนี้เลย ฉันวางสุดหรูหรากับภาพวาดแสนอลังการ แถมยังมีทีวีจอเบิ้มกับแอร์สุดฉ่ำ ว่าแต่พี่สาวหายไปไหนเนี่ย พี่ครับ ไดโนกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ พี่ไปทำอะไรในนั้นน่ะ นี่ไงของขวัญต้อนรับบ้านใหม่ของเราจ้ะ พี่ตั้งใจทำให้เราเลยนะ ว้าว สวยจังเลยฮะ พี่จ๋า ฉันไม่ใช่พี่แก เอาบ้านหลังเดิมของฉันคืนมา เออ อะไรกันเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ บ้านของเธออะไรกันเนี่ย แล้วนี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ทำไมบ้านของฉันมันเปลี่ยนไปอ่ะ ปฐมเดช นายรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปาราณัที นายรู้หรือเปล่า อะไรกันเนี่ย นายเชิญฉันมาขึ้นบ้านใหม่แต่ทำไมถึงมาโผล่ที่นี่ล่ะ ไม่รู้อ่ะ ดูจากสภาพบ้านแล้วนี่มันไม่ใช่บ้านฉัน จะไม่ใช่ได้ยังไง ฉันมาตามแผนที่เลยนะ ฉันว่าเรารีบหาทางออกจากที่นี่กันเถอะนะ ดูจากสภาพแล้ว ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ฉันว่าน่าสนุกดีออก มาเถอะ มาสำรวจด้านในบ้านของนายกัน ก็บอกแล้วไงว่านี่ไม่ใช่บ้านของฉัน จะโวยวายทำไมอะ ฉันว่าบ้านนี้ก็แนวเดียวนะ ดูหยองหยองเฮ้ยแล้วเธอจะไปไหน ฉันว่าเธอนำไปก่อน ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่รู้หรอ เอาบ้านของฉันคืนมานะ เจ้าผีบ้า ใจเย็นก่อนนะ ฉันว่าต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆเลยอะ นายน่าจะให้แผนที่มาผิดหรือเปล่า บ้านของนายอยู่อีกที่หนึ่งหรือเปล่าอะ ฉันไม่รู้อะ พี่สาวของฉันอยู่ดีๆ ก็ทำร้ายฉัน แล้วอยู่ดีๆ ฉันก็มาฟื้นที่นี่อะ เอางี้นะ เรากดปุ่มเผื่อประตูจะเปิด อุ๊ย ประตูเปิดแล้ว แล้วนั่นอะไรอะ โอ้ย ตะไคร่ขึ้นเต็มบ้านไปหมดเลยอะ ไม่ต้องกลัวนะ เอาเถอะ ฉันว่าถ้าเก็บดาวดวงนี้ พวกเราจะต้องออกจากที่นี่ได้แน่ๆ โอ้ เสียงอะไรอะ จะรีบไปไหน มานี่เดี๋ยวนี้ พวกแกทั้งหมดต้องตาย เอ้ย อยู่ไม่ได้แล้ว คุณผู้ชม จะรีบไปไหน มาลำกับฉันก่อนสิ ฉันอยู่คนเดียวมานาน เหงา เหงาเหลือเกิน มารำเป็นเพื่อนกันก่อนสิ ล้ำอะไรล้ำไปคนเดียวเหอะแม่คุณเอ้ย เอ้ยแล้วทางออกมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เออช่วยด้วยเปิดประตูเปิดเปิดไฟเปิดสวิตช์โอ้ยเปิดเครื่องปั่นไฟเออกดนี่กด เอาล่ะต้องรีบเผ่นออกจากที่นี่ อ้าไฟดับ เจอตัวแล้ว รีบรีบแล้วรีบไปเก็บดาวดวงนั้น หนูกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว จ้ากลัวแล้วอะไรกันเนี่ยที่มาโผล่ที่วัดได้ยังไงแล้วนั่นมัน
สวัสดีมนุษย์ฉันคือผี
มาโผล่ที่วัดนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ยแล้วดูตรงนั้นดิเอ้ยอย่าหมุนคอได้ไหมเนี่ยเห็นแล้วมันสยอง
อย่าตีฉันหน่อยไหมฉันแค่มาทักทาย
ทักทายบ้าอะไรเล่า เหมือนจะเคยคุ้นๆกับที่นี่นะ เพื่อนหายไปไหนกันหมดละเนี่ย เพื่อนจ๋าเอ้ยช่วยด้วยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอ้ยอย่าหลอกหลอนกันเลยอโหสิกรรมให้กันเถิดนะช่วยด้วย ตกมาจากไหนล่ะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเธอคือผีนางรำ ฉันขอโทษนะที่ไปลบหลู่ต่อไปนี้ฉันจะไม่สร้างบ้านทับที่ของเธออีกแล้วเอออย่าหลอกหลอนกันเลยนะเออ ฉันไม่ควรจะยืนตรงนี้ ฉันจะต้องรีบเผ่นจากตรงนี้ แกหนีไม่พ้นหรอก <laughs> ฉันอยากได้เธอมาอยู่ด้วย มารำด้วยกันนะ โอ้ยเจ๊ใครจะไปอยากรำกับเจ๊ ไดโนอย่าเพิ่งไป นี่ฉันเอง ฉันมาทำอะไรที่นี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ไดโนกลับมารับฉันก่อนสิฉันเจ้าแม่นาคีคนเดิมเพิ่มเติมคือสวยขึ้นไงจะไม่ได้เหรอ ฮะเจ้าแม่เองเหรอทุกคนนี่เจ้าแม่ฉันรู้แล้วล่ะนะช่วยกันปราบผีก่อนโอ้ยตายแล้วทำไมผีมาถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยนายชวนฉันมาขึ้นบ้านใหม่ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะเฮ้ย ไม่ต้องห่วงนะทุกคนฉันกำจัดผีตัวนี้ได้
เฮ้ยขอเล่นด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องมาเล่นเลยออกไปที่นี่ไม่ต้อนรับสัมภเวสีผีก็ต้องอยู่ส่วนผีที่ออกไป ขอบคุณนะไดโน แล้วนี่ก็คือแมปผีนางรำนะคะทุกคน บอกได้เลยว่ามีเยอะมากแต่เดี๋ยวก่อนอะไรอะนางรำสาม โอ้ยนางรำตัวนี้หน้าตาน่ากลัวที่สุดละมั้งเนี่ยทุกคนดูตรงนั้นสิ โอ้ยทำไมสูงขนาดนั้น ลองขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าโอ้โหมากันแล้วทุกคนผีนางรำโผล่กันมาเพียบเลย
จะรีบไปไหน อุ๊ยน่าเอ็นดูจังเลยนะมาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะพ่อหนุ่มน้อย
ไม่อยู่หรอกผีก็อยู่ส่วนผีดิแค่แวะมาดูเฉยๆรีบเปิดประตูแล้วก็ไปต่อกันดีกว่านะคะทุกคน หวังว่าจะไม่เจอผีนางรำแปลกๆอีกนะ โอ้ยดูข้างหน้านั่นทำไมมันถึงมีเยอะขนาดนั้นล่ะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าเลยรีบเพ่นดีกว่าวาร์ปเข้าไปในแสงนั้นเลยไดโนเอ้ยวาร์ปแล้วจ้า ในที่สุดฉันก็หลุดพ้นสักที จะรีบไปไหนล่ะกลับมาก่อนสิจ๊ะ ฉันน่ะนะเหงามากเลยฝันมาตั้งนานแล้วว่าอยากมีเพื่อนมาว่ายน้ำด้วย ไม่เอานะ มามะอย่าดื้อนะจ๊ะเด็กดื้อไม่งั้นจะโดนนะ เอออย่าอย่าทำผมเลยนะครับ
อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงมุมขวานี้เลยนะทุกคน หรือจะกดลิงก์ที่ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะ ดาวน์โหลดเล่นได้ทั้ง iOS และ Android เลย แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย